สวัสดีครับสำหรับใครที่เจอปัญหา Messenger ไม่เด้งไม่แจ้งเตือนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้นะครับ ขั้นแรกนะครับก็เข้าไปเช็ค Messenger ของเรานะครับ ว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เป็นนะครับ ก็ให้เราทำการอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับไปที่การตั้งค่าของมือถือเรานะครับ ไปตรงที่รูปฟันเฟืองเลยนะครับ การตั้งค่านะครับ จากนั้นครับให้หาคำว่าการแจ้งเตือนนะครับ นี่นะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ตรงรูปกระดิ่งนี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเรานะครับเลื่อนลงมานะครับ ให้เราหาแอป Messenger นะครับ ให้เราเลื่อนเลื่อนหานะครับ นี่ครับ Messenger ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ บางคนนะครับอาจจะมาเผลอเป็นตรงการแจ้งเตือนนี่ครับ บางคนอาจจะเผลอปิดไว้นะครับ ให้เรามาเปิดเลยนะครับ อนุญาตการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็บางคนนะครับอาจจะปิดติ๊กตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ พวกนี้นะครับ นี่ครับ ให้เราติ๊กเปิดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็กดออกเลยนะครับ จากหน้านี้นะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่แอป Messenger ของเรานะครับ แล้วเราก็กดตรงที่ขีด3ขีดนะครับ มุมซ้ายบนนะครับ ตัวสีฟ้านะครับ ขีด3ขีดนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงที่รูปฟันเฟืองนี่นะครับ นี่นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็ดูตรงคำว่าการแจ้งเตือนและเสียงนี่นะครับ การแจ้งเตือนและเสียงตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ในหน้านี้ครับให้เราดูนะครับว่าเราปิดอะไรไว้หรือเปล่านะครับ ให้เรามาเปิดตรงในหน้านี้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ บางคนนะครับอาจจะเปิดตรงโหมดห้ามรบกวนไว้นะครับไอ้ตรงโหมดห้ามรบกวนนี่ครับ ให้เราปิดทิ้งไว้แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ แค่นี้นะครับ วิธีการแก้เบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่แชท Messenger ไม่เด้งไม่แจ้งเตือนนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ